วันที่ 12 พริกป่นเกาหลี ทำไมเผ็ดนุ่ม ไม่แสบลิ้น สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเครื่องปรุงสีแดง ๆ ที่หลายคนเห็นแล้วแอบกลัว นั่นก็คือพริกป่นเกาหลี หลายคนคิดว่าอาหารเกาหลีเผ็ดมาก แต่ถ้าสังเกตดีๆ ความเผ็ดของเกาหลีไม่ใช่เผ็ดแสบ แต่เป็นเผ็ดนุ่ม เผ็ดอุ่น กินแล้วไม่ทรมาน ทั้งหมดนี้มาจากพริกป่นเกาหลีครับ พริกป่นเกาหลีไม่ได้เผ็ดแบบพริกสด แต่เป็นพริกแห้งที่เอามาบด ผ่านการคัดเมล็ด คุมความเผ็ดเพื่อให้เหมาะกับการกินทุกวัน คนเกาหลีไม่ได้กินเผ็ดเพื่อเอามัน แต่กินเผ็ดเพื่อให้รสชาติอาหารมีชีวิต เผ็ดนิด หวานหน่อย เค็มเบาๆ รวมกันแล้วกลม สิ่งที่หลายคนพลาดคือใช้พริกป่นผิดชนิด บางแบบบดละเอียดมาก เหมาะกับทำกิมจิ บางแบบหยาบ เหมาะกับซุปหรือจีเก ถ้าใช้ผิด อาหารจะเผ็ดโดด หรือสีไม่สวย ทั้งที่ใส่ไม่เยอะ ในครัวเกาหลี พริกป่นจะไม่ใช่ของฉุกเฉิน แต่เป็นของพื้นฐาน ใส่ทีละนิด ค่อยๆเติม ไม่รีบ อีกอย่างหนึ่งคือ พริกป่นเกาหลีให้สีมากกว่าความเผ็ด อาหารถึงดูน่ากิน แดงสวย แต่กินได้ทั้งบ้าน หลายคนถามว่ากินเผ็ดไม่เก่ง ใช้พริกป่นเกาหลีได้ไหม คำตอบคือได้ครับ แค่ใส่นิดเดียวก็ได้กลิ่น ได้สี โดยไม่ต้องเผ็ด พริกป่นเกาหลีที่ดีจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืน ไม่ขม ถ้าเปิดถุงแล้วกลิ่นแรงแปลกๆ แสดงว่าเก่าหรือเก็บไม่ดี ถ้าอยากให้พริกป่นอยู่ได้นาน แนะนำเก็บในภาชนะปิดสนิท หรือแช่ตู้เย็น สีจะสวย กลิ่นจะไม่หาย นี่แหละครับ เหตุผลที่อาหารเกาหลีดูเผ็ด แต่กินสบาย เพราะพริกป่นถูกออกแบบมาเพื่อการกินทุกวัน ไม่ใช่เพื่อโชว์ความเผ็ด พรุ่งนี้เราจะไปต่อกันที่ซอสเกาหลี 3 อย่างที่มือใหม่ควรมีติดครัว ถ้ามีครบทำอาหารเกาหลีได้แทบทุกเมนูเลยครับ ใครกำลังค่อยๆ สะสมเครื่องปรุง ดูซีรีส์นี้ไปเรื่อยๆ นะครับ จะรู้เลยว่าครัวเกาหลีไม่ต้องเยอะ แต่ต้องเข้าใจจริงๆ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าพร้อมเนื้อหาสาระดีๆ ครับ